สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
ปีกยุงหายไปไหนอีกข้างหนึ่ง
เอาเห็ดมาฝาก
ปีกยุงไปไหนข้างหนึ่ง
สะอ่อนคัก
เอาไปไหนแล้วมั้ง
บ่เก็บกะสะอ่อน เก็บเอาซะ เบิ่งผู้ พิลึกพิลือแล้ววะเห็ด
ดู ยุงลายปีกขาด
นี่มาดูมาขูดขาให้ป้าลุงดูนี่
ดูดิ
ขูดขาเห็ดให้ป้าลุงดูหน่อยนี่เร็วๆ อืม
อะไรนะ
อยู่สิใดกะเห็ดอยู่สิใดกะเห็ดบังโห
อันนี้ ขูดขาเห็ด
เห็ดบ่ได้ออกเลาะไก่เด้อเห็ดออกเลาะไก่
นลินขูดเป็นไหมขูดให้พี่
ขุดเป็น
ให้พี่น้องดูสิ
อื
ไม่ได้ขุดเองเอามีดนี้ขุด
ม อ่ะขูดขูดขูดให้ป้าลุงดิโอ้นลินจะขูดตีนเห็ดนะวันนี้นะ
โน่นเอาเก้าอี้โน่นมา
ต้องได้เอานลินมาขูดให้มันได้เยอะเกิน เอาน้องนลินมาช่วยล้างเห็ดนะวันนี้ หนนะหนเห็นบ่อ่ะขยับเข้ามาน้องนลินจะพาทำเห็ดแล้ว อ่าเอาดอกสวยๆให้ป้าลุงดูก่อนนี่ค่ะ
นี่อันนี้อันนี้วุ่น
วุ่น
วุ่น
<laughs> พูดเห็ดแล้ว โอ้ ขูดออกขูดออกให้สวยๆขูดออกสวยๆแล้วก็วางกองนี้นี่อันนี้ขูดเรียบร้อย
นั่นนะเอากระตาขึ้นมาหน่อยนะ กระจาดมาใส่
แม่เอานั้นมาใส่
เอาอะไรมาใส่
น่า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 นั่นน่ะ
เอาก็หนูก็เดินไปเอาสิแม่พาป้าลุงดูเห็ดสวยๆนี่
แม่ถ้าถ้าถ้ามันหักแบบนี้ล่ะเนี่ย
แห้งเก็บแห้งม้วน ไม่เป็นไร
เราก็จะทำให้มันหักเลย
อืม
ถ้ามันหักแบบนี้เนี่ย
งามๆ
ไม่ต้องทำให้มันหักเลย
แห้งเก็บแห้งม้วนเห็ดโอ้ยเจ็บ
เอามาใกล้ๆหน่อยแม่
เก็บมืออันเก็บแล้วแล้วยังเมื่อยตอนเก็บบ่เมื่อยดอก
เก็บหอดแอว
โอ้ กว่าดอกดำหน้าเก็บเห็ดปวก มองหมีแต่ดอกงามๆไซส์สวยๆเลยวันนี้ จูมกับบานกับบานแข็งนะนี่มันหักกับบาน ยังไม่มีเละเก่งมากสวยๆเลยดูน้องนลินทำเนี่ยอ๋อ
เสร็จแล้ว
นี่ เห็นไหมขูดสวยเลยเอาไปขูดเอาไปขูด
ไหน
นี่
<laughs> ทำไมมันหักแบบนี้น่ะยายยาย
<laughs>
<laughs>
พี่ทางพี่แห่งขาหยาวโอ้ยมันมีหลายสายพันธุ์เลยเนาะยายเนาะเห็ดนี่เนาะ เบิ่งโหอันนี้ดำๆนี่นะ มาเบิ่งทางพี่เบิ่งทางพี่นี่นี่ ดอกดำๆนี่ นี่ดอกดำๆแบบนี้มันสายพันธุ์หนึ่งได้นี่เนาะนี่ หรือว่ามันเป็นน้ำดินบ่
แม่พี่มังดูดิ
นี่ อืมพี่น้องดูน้องนลินวงนี่ขาหยาวอันนี้ขาหยาวขาวอันนี้ นี่ดอกดำๆ
แม่เสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็วางไว้ก็ขูดต่อไปเรื่อยๆเลย
นี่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 น้องดู
เนี่ยพี่น้องดูขูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอแล้ว
เลือกให้หน่อย
เลือกเองเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้เหรอไอ้ใจนี้เหรอ
งาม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 สะอ่อนบ่เบิ่งผู้ซ้ำเข็มเนี่ยนี่ อืม
มันวัดบ่ใหญ่นะ
บ่ใหญ่
บานบานน้อยๆหรอก
บาทน้อย
อืม บานมันก็ยังน้อยมันสูงมาเนี่ย
อืม ขายาวยาวอาดลาด อันนี้
ลินนอนสิ นอนให้แม่ถ่ายรูป
อันนี้
แม่ แม่
อันนี้เห็ดปวกป่ายางได้สั้นๆนี่นะเออเก่ง
แม่
เห็ดปวกป่ายางนั่นเนี่ย
เห็ดปวกปลายางลินเก็บมาได้น่ะ
เออ
ลินเห็น
เห็ดดำๆนี่ดำๆหนาๆใหญ่ๆนี่ เห็ดปวกต้นยาง
มันเกิดเข้าดิน
เอา เห็ดปวกต้นยางก็บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่หยังดอก
มากินข้าวก่อนเร็ว
ปลอดสารค่ะ
บอก
มาเลยมากินข้าว
ดูสะอ่อนเห็ด
บอกเมียวเหรอ
บอกเลยลินนั่นแหละ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าเอาเห็ดมาฝาก
ไม่
คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าลงก่อน
ขูดเห็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆสิ มันป้าลุงไม่
สวัสดีค่ะ
ของฝากให้นะ
ค่ะ
ขูดเห็ดล่ะ